เพราะว่าความคืบหน้าการดำเนินโครงการก่อสร้างขยายถนนเชื่อมระหว่างอำเภอยางตลาดนะครับไปยังอำเภอห้วยเม็กจังหวัดกาฬสินธุ์หรือว่าสายห้วยเม็กไทยเจริญของศูนย์สร้างทางขอนแก่นกรมทางหลวงที่มีการตัดต้นไม้บริเวณอุโมงค์ต้นไม้ดงระแนงนะครับทำให้มีชาวบ้านออกมาเรียกร้องให้มีการปลูกต้นไม้ทดแทนครับเพราะว่าเสียดายครับ ว่าต้นไม้เดิมเนี่ยที่ถูกตัดออกไปเนี่ยเป็นจำนวนมากเลยนะฮะล่าสุดเนี่ยคือว่าผู้อำนวยการแขวงทางหลวงกาฬสินธุ์และคณะเนี่ยเข้าไปติดตามความคืบหน้าโครงการหลังได้มีการประชุมกับรองผู้ว่าราชการจังหวัดเพื่อหาแนวทางร่วมกันในการก่อสร้างควบคู่ไปกับการอนุรักษ์ธรรมชาติและป่าไม้และกระทบกับต้นไม้สองข้างทางให้น้อยที่สุดนะครับ
คือทางฝั่งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างกรมทางหลวงเนี่ยเขาก็เห็นภาพชัดเจนอยู่ เพราะว่าต้นไม้ถูกตัดไปเยอะนะคะ
ครับ
ประกอบกับเสียงเรียกร้องของชาวบ้าน สรุปแล้วเป็นแบบนี้นะคะ เจ้าหน้าที่เขาก็ปรับลดระยะทางในการขยายถนนสองข้างทาง จากเดิมฝั่งละ ยี่สิบ เมตร สุดเขตทางหลวง ให้เหลือฝั่งละ สิบเจ็ด เมตรค่ะ เพื่อยังคงต้นไม้เอาไว้ให้ได้มากที่สุดโดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จะก่อสร้างถนนเป็น สี่ เลน ความยาวกว่า สี่ กิโลเมตรนะคะ ปัจจุบันก็ปรับเส้นทางกันไปประมาณ สองถึงสาม กิโลเมตรแล้วล่ะ มีต้นไม้ห่วงห้ามที่ถูกตัดไป ก็คือต้นสัก หก ต้น แล้วก็ต้นกระยาเลยอีก สี่ร้อยสามสิบแปด ต้นนะคะ ซึ่งทางองค์กรอุตสาหกรรมป่าไม้ก็เก็บรักษาเอาไว้เพื่อรอการประมูลเป็นรายได้ของแผ่นดินต่อไปค่ะ
เพราะว่าถนนเส้นจากบ้านไทยเจริญไปอำเภอห้วยเม็กเนี่ยความกว้างประมาณความกว้างแปดเมตรซึ่งเป็นซึ่งเป็นเส้นทางที่สุ่มเสี่ยงมากเพราะว่าปริมาณจราจรก็สูงมากและโดยเฉพาะอย่างยิ่งรถบรรทุกหนักไม่ว่าจะพวกเรื่องของอ้อยมันสำปะหลังเนี่ย มีเปอร์เซ็นต์ที่สูงมาก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ กว่าขึ้นนะคะทำให้พี่น้องประชาชนที่สองข้างทางหรือว่ารถจักรยานยนต์อย่างเงี้ยถ้าถ้าถนนเราจากแปดเมตรเนี่ยถนนเราทั้งสองช่องจะเป็นเจ็ดเมตรก็จะเหลือไหลด้านละประมาณห้าสิบเซนซึ่งซึ่งเป็นอันตรายสำหรับพี่น้องประชาชนเป็นอย่างมากนะคะ
คือแขวงทางหลวงกาฬสินธุ์นะครับยืนยันว่าจะเป็น ต้องขยายถนนสายนี้ครับจากสองเลน เป็นสี่เลนนะครับเพื่อลดอุบัติเหตุ ที่สำคัญคือว่าถนนสายนี้เนี่ยยังถูกใช้เป็นเส้นทางลัดไปจังหวัดอุดรธานีอีกด้วย มีรถมากนะครับแล้วก็เกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งคือประเด็นเนี่ยชาวบ้านเนี่ยเขาแค่เพียงแค่ต้องการว่าอยากจะให้ไปปลูกต้นไม้ทดแทนเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยถนนเส้นนี้นะฮะคนที่ผ่านไปผ่านมาจะทราบดีว่ามีความสวยงาม
เป็นอุโมงค์ต้นไม้เลย
เออเป็นมุมต้นไม้ร่มรื่นนะฮะพอมีการขยายแบบนั้นไปแล้วเนี่ย ความเจริญเข้ามาก็จริงนะครับลดอุบัติเหตุได้แต่ว่าก็อยากจะให้ไปปลูกต้นไม้หน่อยมีไม้ห่วงห้ามอยู่ด้วยไม้สักกระยาเลยนะฮะในพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยครับ